สวัสดีครับผมอิฐอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์นะครับวันนี้มาแนะนำรถอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Isuzu Mu-X 3.0 RS คันนี้เป็นขับเคลื่อน2ล้อนะครับราคาอยู่ที่ 1,671,000 นะคันนี้บอกเลยว่าแต่งสุดทะลุกราฟแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้สุดกว่าทุกคันที่เคยแต่งมาเพราะว่าคันนี้เน้นของสุดสุดทุกทางครับสำหรับ Isuzu Mu-X ตัว RS เนี่ยจะมีชุดแต่ง part เป็นรอบคันจากโรงงานมาอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นพวกกระจังหน้าเดิมๆจากโรงงานมาก็จะเป็นเน้นสีดำเงาอยู่แล้วนะครับมาพร้อมกับโลโก้ RS ตัวกรอบพวกนี้ก็จะเป็นสีดำเงาแล้วก็เขี้ยว2ชั้นตรงนี้เป็นดำเงานะครับ อีกหนึ่งจุดครับก็คือตัวครอบไฟตัดหมอกตรงนี้เขาก็มีเป็นครีบออกมา อันนี้ตัวเฉพาะตัว RS นะแต่ถ้าลูกค้าอยากได้แบบนี้ก็เบิกศูนย์ติดตั้งได้นะครับแต่ราคาสูงหน่อยนะของเบิกศูนย์แต่รับประกันไว้ได้งานดีแน่นอน คิ้วซุ้มล้อติดตั้งจากโรงงานอยู่แล้วแผ่นเพจแก้มข้างติดตั้งจากโรงงานตัวนี้จะเน้นตัดดำทั้งหมดนะครับเดี๋ยว part ชุดแต่งผมมาพูดทีหลังนะเดี๋ยวเรามาดูจุดของตัว RS ก่อนตัว หูกระจกเป็นดำเงาแล้วก็ราวหลังคาดำเงาหลังคาดำเงาตัวนี้เน้นขาวตัดดำถ้าเป็นสีเทาไอเกอร์ก็จะสวยอีกแบบครับแต่ส่วนใหญ่นะลูกค้าถ้าเป็นสีขาวตัดดำเนี่ยมันเป็นเน้นเป็นแพนด้านะเอาง่ายๆคือแพนด้า จากโรงงานมาเดิมๆก็เป็นเส้นคิ้วขอบใต้กระจกตรงนี้เป็นดำเงานะครับถ้าไม่สังเกตไม่รู้นะตัวนี้เขาจะเน้นโซนให้มันเป็นสีดำตัดไปเลยถ้าเป็นรุ่นอื่นๆก็จะเป็นสีโครเมียมหรือว่าตัว Active ตัวเริ่มต้นจะเป็นสีเป็นยางๆนะครับสีดำด้านๆมีตัว ชิ้นครอบชายบันได ครอบบันไดตรงนี้นะครับมาจากโรงงานอยู่แล้วซุ้มล้อด้านหลัง แล้วก็ด้านท้ายรถนะครับก็จะมีตัวครอบไฟถอยที่เป็นกรอบสีดำตรงนี้ แล้วก็จะมีชิ้นซ้ายขวาตัวสเกิร์ตหลังนะครับ อีกหนึ่งจุดที่ชอบมากๆก็คือตัวโลโก้ Isuzu Mu-X ตรงนี้นะครับจะเป็นสีแบบ black chrome นะครับดำ เป็นดำๆเงาๆสวยๆแบบนี้ คันนี้นะครับบอกก่อนเลยตกแต่งจากร้าน JS Racing Wheel เฮียโน้ตของเรานี่เองหลักๆก็อยู่แถวโชว์รูมมีร้านหลักๆที่ผมแต่งอยู่ประจำก็คือ2ร้านฟ้าเจริญกับตัว JS Racing Wheel นะครับแล้วแต่ลูกค้าชอบแล้วแต่ลูกค้าเลือกที่ไหนก็ได้นะครับงานออกมาเนี้ยบเหมือนกันเอาละครับเดี๋ยวเราจะเริ่มที่ของแต่งที่ผมบอกว่าสุดแต่งเขาเรียกว่าสุดราคาสุดตารางทั้งหมดเลยนะครับสำหรับคันนี้นะจัดทรงโหลดมาหน้า 1.5 หลัง 2 ครับสเต็ปยอดนิยมอยู่แล้วนะ แต่ว่าอันนี้อาจจะดูยากหน่อยเดี๋ยวอาจจะแนบรูปให้นะครับสำหรับตัวเซ็ตโช้คเนี่ยเป็นของ Profender แต่ว่าเป็นตัวเขาเรียกว่าท็อปสุดไปเลยนะเป็นตัว เกือบท็อปสุดแล้วตอนนี้เขามีตัวใหม่ออกมาอีกหนึ่งตัวตัวนี้เป็นตัว OEM 2.5 นะครับแกนใหญ่ๆเลยมาพร้อมกับตัว sub tank เพิ่มเติมเข้าไปติดตั้งปีกนกปรับองศาให้ครบครับหน้าหลังนี่เป็น OEM 2.5 หมดนะครับแกนใหญ่ๆรับประกันการใช้งานนะตัวนี้ เขาเรียกว่าลุยได้ทุกสถานการณ์ส่วนใหญ่ที่ผมบอกว่าเซ็ตมหาชนก็จะเป็นราคากลางๆแต่ราคากลางๆนั่นก็ครึ่งแสนแล้วนะตัวนี้เกือบแสนนะครับ ตัวชุดโช้ค แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับ ตัวล้อแม็กคันนี้ลูกค้าเลือกเป็น W2 นะครับ เป็น Flow Forming เหมือนกันตัวนี้เป็นล้อแม็กแบรนด์ไทยนะครับ สวยๆ สีดำเงาแบบนี้ก็แล้วแต่ชอบนะ ใครชอบแบรนด์ไหนศรัทธาแบรนด์ไหนเลือกได้นะครับ ไม่เคยขัดจัดให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในตัวเบรกเปลี่ยนเบรกให้มันเต็มซุ้ม ตัวนี้เขาเรียกว่า ถนนย่นแน่นอนเวลาเบรกทีหนึ่งดูดติดพื้นเลยนะครับ feeling การเบรกเนี่ยถ้าลูกค้าไม่เคยขับพวกเบรก pot ใหญ่ ๆ แบบนี้หรือว่าพวก Brembo แบบนี้ feel เบรกมัน feel เหมือนเดิมเลยนะครับ เนียนๆแต่ว่ารถมันจะหยุดดูดติดถนนไปเลย มันจะไม่ดื้อเท้าหรืออะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเบรก 18Z เป็นตัว custom Brembo นะครับ เบรก custom ก็คือเบรกแท้นั่นแหละครับของ Brembo นะ แต่ว่าติดตั้งอยู่ในตัวรถยี่ห้อแบรนด์อื่นๆ รถยุโรปอะไรพวกนี้ เรานำเข้ามาเป็นมือสองนะ แล้วก็เอามา overhaul ใหม่ แล้วก็milling กัดลายให้เป็น Brembo ตัวนี้ก็คือเขาเรียกว่าของแท้แหละ งานที่ต่ำกว่าแสนนะ ผมบอกเลยว่าส่วนใหญ่จะไม่ใช่งานแท้นะ ของแท้เนี่ยเฉพาะด้านหน้าอย่างเดียวก็เกือบแสนแล้ว อันนี้หน้าหลังพร้อมเบรกมือไฟฟ้าก็อยู่ประมาณแสนกลางๆ จานหน้าเป็น 380 มิลนะครับ จานหลัง 370 จานเนี่ยจานจะเป็นจานแท้นะครับ จานแท้เบิกใหม่ ก็เสาะร่องเสาะลายแล้วแต่เลือกนะ แล้วแต่ลูกค้าเลือกมาพร้อมครบชุดนะครับ พวกสายเขาเรียกสายแรงดันสูงหรืออะไรพวกนี้พร้อมติดตั้งให้ทั้งหมดนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ด้านหลังก็จะสี pot น้อยหน่อย แล้วก็มาพร้อมกับตัวเบรกเบรกมือไฟฟ้าตัวนี้เบรกมือไฟฟ้าผมบอกเลยเป็นของเทสลานะครับ เอามาติดตั้งให้ เป็นปลั๊กตรงรุ่นทั้งหมดนะครับ ไม่ต้องแปลงไม่ต้องอะไรเลยจัดการมาให้หมดอยู่แล้ว สวยๆแบบนี้เลยจัดทรงโหลด พร้อมกับอีกหนึ่งจุดนะครับ ตัวท่อตรงรุ่นนะครับ อันนี้เป็นท่อของ HKS HKS นะครับ ท่อสวยๆแบบนี้ใส่ได้เลยนะครับ เฉพาะรุ่น Isuzu Mu X เลยนะ ออกแบบมาตรงรุ่น ท่อในตลาดตอนนี้ที่มีแบรนด์หลักๆ ที่เปลี่ยนกันก็มี HKS มีตัว JDC หรือว่า Giant ท่อซิ่งนะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะ สั่งได้หมดจัดให้ทุก step นะครับ สิริรวมคันนี้เนี่ยประมาณ 400,000 ได้อยู่นะ ก็ถ้าชอบแบบนี้ก็ทักทายหากันได้ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนิดนึงครับ ภายในนะครับสำหรับ Mu-X RS เนี่ยจะเน้นเป็นโทนดำก็คือดำจริงๆเลยเพดานก็ดำเบาะดำตัดด้วยด้ายสีเทากับสีเขียวเลมอนนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะหนังแบบ Coolmax นะครับ มาพร้อมกับเซาะร่องระบายอากาศที่เบาะ นั่งสบายๆ ข้างในพวก ambient light พวกอะไรพวกนี้จะเป็นสีแดงนะครับ ลูกค้าก็เลยเลือกตัวพรม 6D เป็นสีดำด้ายสีแดงนะครับ ตัดไปสวยๆแบบนี้ อุปกรณ์ครบพร้อมใช้งานนะครับพวงมาลัยไฟฟ้าอยู่แล้ว ระบบช่วยเหลือการขับขี่เนี่ยครบ ADAS 17 ระบบ ออกนอกเลนปุ๊บดึงกลับ จะเปลี่ยนเลนแล้วมีรถอยู่ด้านหลังเรามองไม่เห็นก็ดึงกลับแบบฉุกเฉินให้เลย ครบถ้วนทุกฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ก็ถ้าชอบแบบนี้ทักหาอิฐได้เลยนะครับ ถ้างบประมาณไม่ใช่ปัญหาจัดแต่งได้เต็มที่อิฐก็แนะนำให้เต็มที่ครับ ออกรถทั้งทีเอาให้ดีไปเลย ถ้าชอบแบบนี้โทรหาอิฐเลยนะครับ รับประกันงานตกแต่งให้หล่อ พร้อมรับรถนะครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาวิ่งทำนะครับ อิฐรับทำให้ก่อนแล้ว ลูกค้ารับรถไปตามฤกษ์ปุ๊บใช้งานได้เลยทันทีเขาเรียกว่าแกะกล่องพร้อมเสิร์ฟยังไงฝากด้วยนะครับ เบอร์ผม 0939079070 ผมอิฐอีซูซุครับผม สวัสดีครับ